อรุณสวัสดิ์ธรรมะ ดูก่อนเจ้า ผู้มัวแต่น้อยใจในโชคชะตา เจ้าเคยสงสัยไหมว่า ใครกันหนอที่ขีดเขียนชีวิตให้เจ้าเป็นแบบนี้ เจ้ามองขึ้นไปบนฟ้า ถามหาเทพเจ้าผู้สร้างโลก ถามว่าเหตุใดท่านจึงลำเอียงให้บางคนสุขล้นเหลือ แต่ให้เจ้าต้องทนทุกข์ระทม จงฟังเถิด แม้แต่พระพรหมผู้อยู่บนฟ้า ก็ยังหลงคิดไปเองว่าท่านเป็นผู้สร้าง เพียงเพราะท่านเกิดก่อนและปรารถนาเพื่อน แต่แท้จริงแล้วทุกชีวิตล้วนไหลไปตามกระแสธารแห่งเหตุและผล ไม่มีความบังเอิญในรอยยิ้ม ไม่มีเรื่องสุ่มในหยดน้ำตา สุขที่เจ้าได้รับคือผลดอกไม้ที่เจ้าปลูกไว้ในกาลก่อน ทุกข์ที่เจ้าอาวรณ์คือหนามยอกที่เจ้าเผลอโปรยไว้ในวันวาน หากเจ้าต้องการเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยมือของเจ้าเอง อย่าลืมกดติดตามและไปฟังความลับแห่งกฎแห่งกรรมฉบับเต็มที่ช่องข้า เลิกอ้อนวอนขอพรจากสิ่งภายนอก แล้วหันมามองที่สองมือและหนึ่งใจของเจ้าเถิด เพราะเจ้านั่นแหละคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจ้าคือผู้ลิขิตสุขและทุกข์ด้วยการกระทำในปัจจุบันขณะนี้เอง จงสร้างเหตุที่ดีในวันนี้ แล้วผลลัพธ์ที่ประเสริฐศรีจะปรากฏแก่เจ้าโดยไม่ต้องร้องขอ